ใครที่ตามหานะครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับ คันนี้เป็น สี่ ประตู เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ ใครที่ตามหาอยู่ชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับอ่ะน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ผมนำรถกระบะค่างวดเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ ได้รถกระบะตัวยกสูง สี่ ประตูแล้วนะ จะเป็นคันไหนนั้นตามผมมาชมเลยครับ มาอ่ะต้องคันนี้เลยนะครับผม คันนี้คือ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับอ่าเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็น สี่ ประตูนะครับ เครื่อง สองจุดสอง Hi-Racer นะครับคันนี้อ่าคันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมอ่าขายถูกนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าคันนี้อ่าสวยเลยนะ ได้สี่ประตู ได้ยกสูง และก็ได้เกียร์ออโต้อีกนะครับผมอ่ะเรามาดูออปชั่นกันเลยครับ คันนี้นะครับผมอ่าจะเป็นรถ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ สีเดิมโรงงาน สีเทาเดิมนะครับอืมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ ออกแบบมาสวยงามนะครับตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของเขาเป็นโลโก้ Mazda ใหญ่ๆ อย่างนี้เลยครับผมอ่าตามมาที่ด้านขอบนะครับผมมาดูกันที่ไฟนะครับ ไฟก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับอ่า ส่องสว่างดีนะครับ ไฟพวกนี้นะครับ อย่างสวยเลยนะอ่าด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะครับ เวลาฝนตกนะครับส่องสว่างดีนะครับ เห็นทางมองเห็นทางชัดเจนอ่ะตามมาที่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างเรามาดูกันที่ล้อแม็กนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กอลลอยเดิมนะครับอ่าเป็นล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะ คันนี้เป็นมาสด้าเลยอ่ะยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางใหม่ๆสวยๆเลยนะ คันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ตามมาที่ด้านข้างกันต่อนะครับผม อ่ะด้านข้างก็จะเป็นอ่าสี่ประตูแบบนี้เลยนะครับผม มีบันไดข้างให้ตัวยกสูงนะครับอ่ะกุญแจก็จะจะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ อ่ะเราตามมาที่ด้านหลังกันกันต่อเลยครับผม อ่ะด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าไฟเบรกไฟหรี่ไฟถอยมีให้นะครับ ด้านท้ายอ่า ด้านท้ายก็จะเป็นอ่า BT ห้าสิบ Pro นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของเขาเป็นโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่า ตัวท้ายของอ่ามาสด้าคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงรุ่นมาเลยนะครับ มีกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อย่างแจ่มเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนิดนึงนะครับ อืม ท้ายก็จะประมาณนี้ครับ เป็นรถเดิมๆนะครับร่องรอยการใช้งานก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ อืมยังสวยเลยนะอ่ะเราไปรับชมกันต่อที่ภายในห้องโดยสารกันเลยครับอ่ะเรามาต่อกันที่ภายในนะครับอืมภายในคันนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนเลยนะครับ อืม สตาร์ททีเดียวนะครับ โอเคเลย ติดเลยนะครับผมคันนี้ยังแจ่มเลยนะภายในก็ยังสวยนะอ่าอ่ะเรามาดูกันที่เลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหกพันสามร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร เท่านั้นนะครับผมถือว่าวิ่งมาน้อยนะครับผม การใช้งานระบบภายในยังดีหมดเลยนะครับอ่ะอ่ะมีอะไรให้บ้างนะครับภายในอ่ะมาดูกันที่คอนโซลนะครับเรามาเริ่มกันที่คอนโซลคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีดำแบบนี้เลยนะครับผมคอนโซลกลางก็จะเป็นเครื่องเสียงให้นะครับผมเล่นได้หมด ซี ดี อ่าเล่นได้นะครับผมพวกนี้อืม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เล่นได้นะครับอ่ะลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะครับผมปรับแอร์แบบมือนะครับแบบ manual นะครับปรับได้ถึงสี่ระดับนะครับผมอ่าความเย็นก็ปรับได้นะครับเลือกได้เลยนะอ่าลงมาต่อที่เกียร์กันเลยนะครับผมเกียร์คันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมขับง่ายๆเลยนะครับขับสบายขับสนุกนะครับผมเกียร์ออโต้แบบนี้ไปไหนก็ไม่ไม่ปวดขานะครับผมขับใช้ขาเดียวขับเดินทางไกลได้ ยอดเยี่ยมนะครับรุ่นนี้อ่ะ ส่วนภายในนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมจะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นระบบความปลอดภัยสูงสุดของคันนี้เลยนะอ่า กระจกก็จะเป็นปรับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมมองไปด้านหลังสี่ประตูแน่นอนครับกว้างขวางอ่านั่งได้หลายคนอ่ะโอเคเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันเลยครับ เรามารับชมกันต่อที่ห้องเครื่องเลยนะครับผมมา เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Hi-Racer นะครับผมอ่าเป็นเครื่องดีเซลนะครับใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเป็นเครื่องเดิมๆนะมากับรถเลยไม่มีการตกแต่งเครื่องไม่มีการเปลี่ยนอุปกรณ์ในเครื่องนะครับผมไม่เคยแต่งซิ่งมานะเป็นเครื่องเดิมหมดเลยเดิมกริบนะครับผม อ่าอย่างสวยเลยนะมองไปอ่าเดิมๆหมดเลยนะครับคานหน้าเดิมอ่าน็อตไม่เคยขยับนะขนาดรถปี สองพันสิบสอง นะครับผมฝากระโปรงอ่ะฝากระโปรงเรียบเนียนนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับผมอ่ามีแผ่นกันความร้อนมาให้เรียบร้อยเลยนะคันนี้อย่างจำเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับผมขายเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนงวดเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ได้รถตัวสูงสี่ประตูที่สำคัญเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายๆสะดวกสบายนะครับคันนี้อ่ะคันนี้มีอะไรให้บ้างนะครับโปรโมชั่นเลยครับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับคันนี้ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะครับมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตออกได้เลยนะครับผมคันนี้อ่ะคันนี้ฟรีนะครับภาษีพรบนะครับค่าจัดค่าโอนทางผมออกให้เองหมดเลยครับมีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านมีบริการฝากทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับอ่าแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นานหนึ่งปีเต็มเลยครับผมบริการรถสไลด์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมอ่ะถ้าหากลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับสามารถโทรติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ครับผมน้องยะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับขอบคุณครับ